สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาย้ายต้นหอมลงกระถางไปให้ลูกค้านะคะ เอ่อ เห็นไหมคะ ต้นหอมในถาดหลุม ของย่าจ๋าที่ ที่ฝากไว้ในถาดหลุมก่อนนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเขา เอ่อ เขาก็บอกว่าเออเอากระถางมาให้ย่าจ๋าเนาะ แล้วก็เลยย่าจ๋าก็เลยจะเตรียมดินแล้วย้ายต้นหอมเนี่ยค่ะกำลังงามเลยค่ะ ถ้าลงดินปุ๊บนี่พุ่งเลยค่ะ พุ่งยอดพุ่งปี๊ดแบบ <laughs> ต้นอวบเลยนะคะ ย่าจ๋าไม่ได้พูดเล่นนะคะ มันเรื่องจริง เพราะย่าจ๋าลองมาแล้วรอบนั้น คืออยู่ในถาดหลุมเป็นเดือนเลยค่ะ ไม่มีที่ลง พอย่าจ๋าเอาไปลงแปลงแค่นั้นแหละ เหมือน เหมือนรากเขาแบบเต็มที่แล้วค่ะ หาอาหารแบบเหมือนคน เหมือนคนอดอาหาร แล้วทีนี้แบบพอเราเอาไปลงดินลงแปลงที่แบบมีธาตุอาหารเยอะๆนะคะ แป๊บเดียวเขาพุ่งงามเขียวเลยค่ะ อันนี้ย่าจ๋าก็เนี่ยค่ะ ในถาดหลุมนะคะ ย่าจ๋าก็ย้ายไปบ้างและเลือกเอา ที่กอใหญ่ๆให้เขาลงไปได้แล้ว ห้าต้นนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะเลือกเอาต้นที่แบบ เนี่ยค่ะ ย่าจ๋าลงไปแล้ว ย่าจ๋าว่าจะอัดเต็มที่เลยค่ะ ให้ได้สักเก้าต้นนะคะ กระถางละเก้า เก้า เก้ากอนะคะ อัดกันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้แบบ ได้เยอะๆเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเขาคงไม่ ไม่ไปดูแลแบบอ่าอะไรเหมือนของย่าจ๋ามากมายนะคะ เพราะย่าจ๋าถ้าเกิดมีน้อยย่าจ๋าก็จะแบ่งแบ่งกินนะคะ แต่ว่าเอ้ยมีเยอะย่าจ๋าก็อยากให้มันแตกใหม่เนาะ ย่าจ๋าพอเวลาเขาแตกมาเป็นกอหลายๆต้นอย่างเงี้ยค่ะ ย่าจ๋าก็จะแบ่งกินนะคะ หอมแบ่งคือไปกอหนึ่งมันมีหลายต้น มันมีหลายหัวนะคะ แล้วก็แบ่งแบ่งได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแหว่งเป็นแบบ ให้มันเต็มกระถางอยู่เหมือนเดิมนะ ทุกหลุมให้ครบนะคะ ก็เราก็แบ่งอย่างสมมติว่าต้นนี้มันโตแล้วใช่ไหมคะ มันมี สำหรับคนปลูกน้อยนะคะ อันนี้กินในครัวเรือน ปลูกไว้คอนโดทาวน์เฮาส์หรือว่าหน้าบ้านระเบียงเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคนปลูกเยอะมีพื้นที่เยอะแล้วปลูกเยอะค่ะ ถอนยกกอก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่เนาะ แต่สำหรับคนมีพื้นที่น้อยแล้วใช้ไม่เยอะ กินผักไม่เยอะ ใส่พอให้มีสีสันมีกลิ่นหอมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ก็แบ่งอย่างสมมติว่าต้นนี้มันมี มีเยอะนะคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นนะคะ อ่ะเราอ่ะเราแบ่งไปสักสอง สองต้นอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาโตขึ้นมาก็แบ่งไปสองต้น อ่ะต้นนี้มีเจ็ดแล้วก็แบ่งไปสักสอง อันนี้มีห้าแบ่งไปสักหนึ่ง อันนี้มีสี่แบ่งไปสักหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เอาโต เอาต้นที่มันโตนะคะ ค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าวันนี้ อันนี้มันใบเหลืองย่าจ๋าไม่เอาให้ลูกค้าดีกว่า เนี่ยข้อดีของการที่เอา ต้นหอมใส่ถาดหลุมไว้ได้ไงค่ะ เวลาย้ายตอนไหนก็ได้เนี่ยค่ะตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงแล้วค่ะยายจ๋าก็ย้ายอยู่ในร่มบ้านยายจ๋าเนี่ยค่ะแดดเปรี้ยงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแดดแรงนะคะหน้าหนาวแดดแรง ยายจ๋าก็ย้ายเลยค่ะไม่ต้องกลัวอะไรเลยก็คืออันนี้อันนี้มันใบเหลืองเดี๋ยวยายจ๋าเอาลงกระถางของบ้านยายจ๋ายายจ๋าเอานี่ค่ะยายจ๋าจะให้ดูรากเขาแบบ เต็มที่แล้วค่ะ อันนี้ยายจ๋าเอาเก็บไว้ปลูกของยายจ๋าเองนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูยายจ๋าแบบเห็นใบเหลืองยายจ๋าอยากไปให้ลูกค้าที่แบบว่าไม่มีใบเหลืองไม่มีปลายใบเหลืองเลยนะคะบางทีเขาเจอแดดแรงเนาะยายจ๋าก็เก็บไว้ปลูกของยายจ๋าเอง เดี๋ยวยายจ๋าจะเลือก ต้นสวยๆให้เขาค่ะ เลือกเอาไปเลยเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ ยายจ๋าก็ปลูกแบบนี้เลย เดี๋ยวยายจ๋าพาเลือกก่อนนะคะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะมาพาปลูกเลือกเอาลงยายจ๋าจะลงสัก อ๋อกระถางละเก้า เก้าเก้าต้นนะคะ เอาสวยๆนะคะนี่ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ หกละ นี่ค่ะยายจ๋าก็เลือกเราเลือกได้เลยนะคะอยากได้กอเล็กกอใหญ่เพื่อที่ลูกค้าเขาจะได้มีเก็บกินนะคะ กระถางละเก้าต้นแบบคืออัดนะคะเก้าต้นเนี่ยค่ะ ที่จริงอ่ะไม่ต้องถึงเก้าต้นก็ได้ค่ะ อ๋อ สามสามสี่ห้าหกเจ็ดสักเจ็ดก็ได้ค่ะกำลังดีแต่ยายจ๋าอัดไปให้ลูกค้าเลยนะคะ อัดไปให้เขาเลย เพราะว่าเขาจะได้มีเก็บไว้ทำกับข้าวใส่บาตรค่ะ ทำข้าวต้มทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาลูกค้าประจำยายจ๋านะคะ เดี๋ยวยายจ๋าตั้งกล้องแป๊บนะคะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายจ๋าก็ ถ่ายให้ดู อืมเนี่ยค่ะ ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ แดดเปรี้ยงเลยถ้าไม่ตั้งกล้องก็ จะมองไม่เห็นนะคะ อ่ะเอาเอายังไงดี ตั้งกล้องนะคะ ตั้งกล้องแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จ๋าพาปลูกต้นหอมนะคะวันนี้ต้นหอมในถาดหลุมของยายจ๋านะคะงามๆเลยค่ะ ยายจ๋าจะปลูกจะให้ลูกค้าเขาสองกระถางนะคะ สองกระถางวันนี้ยายจ๋าขอ หลบแป๊บนึง เหวี่ยงแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ กระถางแรก ยายจ๋าปลูกไปได้บ้างแล้ว เราก็เอามาแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะยายจ๋าตั้งกล้องหลังนะคะ อ๋อก็จะไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่ายายจ๋า พื้นที่ไม่ค่อยอำนวยด้วยค่ะแล้วแบบ ยายจ๋าก็กลับกล้องไม่ค่อยเป็นด้วยนี่ค่ะแบบนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวยายจ๋าเอาวางก่อน มีเศษวัชพืชเราก็ถอนออกนะคะ เราก็ขุดหลุมเนี่ยค่ะ อันนี้ย่าจ๋าปลูกปลูกไปแล้วก็ เอาออกได้นะคะ เนี่ยมันสะดวกค่ะ ย้ายไปไหนก็ได้ อย่างนี้ได้เลยนะคะถ้าเกิดใครทำขายทำเป็นอาชีพ ทำแบบนี้ใส่ถาดหลุมไว้ลูกค้ามีพื้นที่เยอะยกถาดหลุมไปเลยค่ะร้อยสี่ต้น ร้อยสี่หลุม ค่ะต้นไม่ตรงย่าจ๋าก็จัดทรงใหม่ได้ คือมันไม่ต้องซีเรียสค่ะ ได้ทุกรูปแบบนะคะ อันนี้ย่าจ๋าก็จะ ปลูกตรงกลางนี่นะคะ ขุดหลุมค่ะ ขุดหลุมใช้มือก็ได้ใช้อะไรก็ได้เออเดี๋ยวจ๋าลืมบอก กระถางอันนี้นะคะ กระถางอันเนี้ยย่าจ๋าใช้เศษใบมะม่วงเนี่ยค่ะกาบมะพร้าวสับ แล้วใบมะม่วงรองก้นกระถาง เพื่อที่จะไม่ให้น้ำหนักเขาหนักมากนะคะย่าจ๋าไม่ใช้ดินทั้งหมด กาบมะพร้าวสับให้ความชื้นข้างล่างก้นกระถางเผื่อเขาไปตั้งบนพื้นปูนร้อนๆเขาก็จะได้ช่วยดูดซับความร้อนจาก พื้นปูนได้นะคะ แล้วก็ใบมะม่วงย่าจ๋าหนุนขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้ต้องใส่ดินเยอะ เพราะว่ามันหนักลูกค้าเขาก็อายุเริ่มเยอะไม่ต้องยกยกหนักพูดง่ายๆค่ะไม่ต้องยกหนัก ก็แล้วเวลาเขาย่อยสลายเขาก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวนะคะ แล้วดินก็ดินผสมปรุงปลูกของย่าจ๋านี่แหละค่ะ ดินสูตรของย่าจ๋าพาปลูกทำนี่นะคะ ทุกอย่างหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ แกบ แกบดำขี้วัว ดินขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ลดด้วยน้ำหมักของย่าจ๋าที่มีนะคะ ทุกอย่างลดได้หมด ไม่มีก็ลดน้ำเปล่านะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจะเอานมเปรี้ยวมาลดก็ได้ค่ะ ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะการการหมักดิน มันถ้าเกิดมีเวลาหมักลดอะไรไปก็ได้หมด เมื่อก่อนย่าจ๋าใช้สูตรต้องเอาน้ำตาลมามามาผสมด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะผสมให้เป็นอาหารจุลินทรีย์ อันนี้ย่าจ๋าก็ขุดหลุมอย่างนี้ค่ะนะคะ ขุดหลุมนะคะ แล้วก็เอาวางลงไปเลย แล้วก็เอาดินกบ นิดนึง ถ้าดินเขาน้อยย่าจ๋าก็ไปเอามามาโรยโรยได้นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอามาโรย นี่ค่ะไอหลุมที่อ่า ต้นที่สองไม่ใช่ต้นที่สองต้น ก็นี่ค่ะ เอา เอาไว้แบบนี้เลย ก็ขุดหลุมเหมือนกันค่ะ ขุดหลุม มันอาจจะอัดกันไปนิดนึงนะคะ เบียดกันนิดนึง อัดแน่นค่ะ ให้ลูกค้าเต็มๆเลย ลูกค้าเจ้าประจำค่ะ ลูกค้าลูกค้าประจำของย่าจ๋านะคะ มีอะไรลดแลกแจกแถมไปหมดแล้วค่ะเขาเขาอุดหนุนย่าจ๋าเมื่อเช้าก็ทั้งเคลทั้งสลัดนะคะ ลูกค้าเจ้าประจำค่ะ แถมแจกแถมให้หมดนะคะย่าจ๋าแบ่งแบ่งกันกินค่ะจะได้สุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ แบ่งแบ่งกันไป แบ่งกันกิน มีอะไรก็แบ่งปันกันค่ะเขาก็ชอบเอาของมาแบ่งปันย่าจ๋านะคะ มีกับข้าวมีน้ำพริกอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรเขาก็แบ่งปันย่าจ๋าย่าจ๋าอัดให้เขาเต็มที่เลย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปปลูกผักให้เขาอีกค่ะ ปลูก ปลูกอันนี้ไปส่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาสลัดไปลงให้เขาอีกค่ะ ย่าจ๋าอัดเต็มที่เลยค่ะ อัดเต็มที่เลย ก็ไม่รู้ว่า แต่คือเห็นแล้วแบบงามแน่นอนค่ะ แต่ ก็ไม่ต้องดูแลมากค่ะ ต้นหอม ปลูกอย่างนี้ได้เลย ปลูกกินได้เลย เดี๋ยวยายจ๋าไปเอาดินมาเพิ่มให้เขาด้วยนะคะ ก็ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ จัดทรงให้ตรงนิดนึง ถ้าใครอยากได้กอใหญ่ ก็ไม่ต้องลงแน่นขนาดนี้นะคะ แต่ยายจ๋าเผื่อลูกค้าเขา เขาเอ่อไม่ต้องดูแลมากเนาะ เพราะเดี๋ยวเขาก็ทำกินละ เดี๋ยวบอกให้เขาเลี้ยงให้เขาโตเต็มที่ให้ค่อยให้เขาถอนทำกินนะคะ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ นะคะ ถ้าถ้าปลูกในถาดหลุมนี้ค่ะ สะดวก สะดวกและสวยงามไวนะคะ เสร็จไปหนึ่งกระถางแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ยายจ๋าก็กะระยะเอานะคะนี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ต้นหอมจากถาดหลุม ฝากถาดหลุมไว้แล้วก็ย้ายมาสู่กระถางนะคะยายจ๋าเนี่ยกระถางสิบนิ้วนะคะ ใช้ได้ทั้งหนึ่งกระถาง อ่ะ อันนี้ดู กระถางเต็มๆเลยค่ะ อันนี้ยายจ๋าก็ ขยับให้ดูใหม่ อันนี้กระถางเต็มๆ เดี๋ยวยายจ๋าไป กระถางนี้เดี๋ยวยายจ๋าไปเอาดินมาเติมด้านบนให้หน่อยนะคะ เพราะว่า พอรดน้ำแล้วเขายุบไปเยอะค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าไปเอามากบหัวหอมอันเก่าที่มันจะเปื่อยไปเป็นอนาคตเนี่ยค่ะ จะได้กบให้มิดนะคะ อันนี้ยายจ๋าก็ นะคะ อุ้ย อันนี้ใบเหลือง ใบเหี่ยวไป ใบเหี่ยวยายจ๋าไม่เอานะคะ ตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รากตึมๆเลยนะคะ หนึ่ง เอากอใหญ่ๆ ให้ลูกค้าเลือกได้แบบตามใจฉันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ ถอนขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลย ยายจ๋าก็จะมาถอนมาให้พอก่อน เดี๋ยวค่อยมาลงปลูกนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลย ดึงขึ้นมาแบบนี้มันสะดวกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สะดวกจริงๆ แบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวยายจ๋าลงปลูกก่อน อุ๊ย หลบก่อนนะคะ อุ้ย เดี๋ยวกล้องก็ง่วงนอนอีก ตีลังกาอีก อ่ะ ตรงนี้ก็คงจะมองเห็นมั้งคะ ยายจ๋าก็ ไล่ลำดับเลยนะคะ ขุดหลุมเลยค่ะ อันดับแรกเอามือนี่เลยค่ะ ขุดหลุม วางเลยค่ะ วางลงไป วางลงไปนะคะ เราจะใส่ กระถางละกี่ต้นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันแน่นไปกอเขาก็จะเล็กนะคะ เบียดกัน ยายจ๋าก็ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขุดหลุมให้พอ เนี่ยค่ะ เวลาลงไปก็เอารากเขาลงไปในดิน แล้วก็เอาดินกบ ส่วนหัวเก่าของเขาที่มันจะเน่าเนี่ยค่ะ ลงนะคะ วันนี้ย่าจ๋ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตื่นเช้ามาก็ แต่ย่าจ๋าลองท้องแล้วค่ะ ย่าจ๋าตื่นมาก็ ทำนู่นทำนี่เนาะลูกค้ามาทวงผักแต่เช้าย่าจ๋าก็รีบเอากระถางเคลไปให้เขาแล้วก็ มีลูกค้าก็สั่งตัดผักมาเพิ่มแล้วก็ผักสลัดมาเพิ่มกะเพราอีกค่ะย่าจ๋าก็ทยอยทำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอกค่ะตื่นมาก็คือไม่ให้เราลำบากนะคะเอาแบบสบายๆเราย่าจ๋าก็ไม่ใช่เป็นคนตื่นเช้านะคะเพราะย่าจ๋าทำงานกลางวันเยอะเนาะแล้วก็แบบนอนค่อนข้างที่จะ ก็ไม่ดึกมากค่ะแต่มันชอบตื่นกลางดึกย่าจ๋าก็ตื่นมากลางคืนแล้วก็ กว่าจะหลับอีกก็ใช้เวลานะคะอันนี้ต้นเล็กหน่อย ก็ลงลงไปเลย เดี๋ยวย่าจ๋าจะไปเอาดินมาเติมให้นะคะ นะคะลงไปง่ายๆแบบนี้เลยเติมแบบสบายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยาก นะคะต้นนี้ ต้นนี้ ย่าจ๋าก็จะเอาลง ฝั่งนี้เลยตรงกลาง เดี๋ยวลูกค้าเห็นเขาคงชอบค่ะเพราะเขาเป็นคนดูแลสุขภาพค่ะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพกินอาหารสุขภาพเขา ลูกค้าที่ซื้อเคลของยายจ๋าประจำนะคะ เขาดูแลสุขภาพดีมาก แล้วแต่เราเลยนะคะลงแบบ ลงได้แบบ แต่อัดมากมันก็อันนี้แหละค่ะกำลังดียายจ๋าว่าเก้าต้น เก้าต้นกำลังโอเคค่ะ เก้าต้นโอเคเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าถ้าใหญ่มากบางทีกอเขาจะ เดี๋ยวจะจ๋าเลือกต้นสวยๆนะคะให้ลูกค้า ชุบเนี่ยใช้สองนิ้วคีบอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้เลยค่ะ สบายสบายนะคะ เห็นไหม มันง่ายแค่ไหนนะคะ ง่ายมาก ย้ายตอนไหนก็ได้ค่ะ ย้ายปุ๊บตรงนี้เอาไปวางกลางแดดได้เลยค่ะสบายเลยไม่ต้องอยู่ในร่มแล้วค่ะ ไม่ต้องตั้งในร่มแล้วค่ะอยู่แดดได้เลยค่ะ สบายสบายเลย อืมแม่จ๋าหาที่มันแตกกอเยอะๆให้เขานะคะ ชุบชุบชุบ แตกกอหลายๆกอนะคะนี่ค่ะแม่จ๋าใช้สองนิ้ว นี่ค่ะแตกกอปุ๊บนี่เลยเพราะว่ามือเข้าไปแล้วมันจะโดนใบเขาหักนะคะใช้สองนิ้วคีบเอาเลย สะดวกค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ถ้ายายจ๋าไม่มัวโม้อยู่นะคะแป๊บเดียวค่ะถ้ายายจ๋าทำรีบๆตอนกลางคืนนะแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เพราะว่ากระถางนี้ยายจ๋าเมื่อกี้รดน้ำไว้ตอนเช้าแล้วค่ะให้ชุ่มเลย คือให้ดินเขากระชับ มันจะได้ชื้นนะคะ อันนี้จะรดน้ำก็ได้ไม่รดน้ำก็ได้นะคะเพราะว่ายายจ๋ารดน้ำไว้เยอะแล้วกระถางเขาก็ชื้นเต็มที่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะชื้นและเต็มที่แล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ นะคะเดี๋ยวจัด เอาอีกแล้วค่ะ <laughs> กล้องตีลังกาอีกแล้วค่ะย่าจ๋าจะจัดซะหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะคะก็จบกันแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ โทรศัพท์ย่าจ๋านี่ <laughs> ตีลังกาสองรอบคงเสียจะง่วงนอนค่ะ <laughs> ง่วงนอนแน่ๆเลย ย่าจ๋าโดนนะคะเมื่อกี้เอาตั้งบนเก้าอี้เนี่ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่พังย่าจ๋าทนทานค่ะมีเคสแล้วไม่แตกนะคะโทรศัพท์ถ้าไม่ใส่เคสก็ไปแต่รอบที่แล้วแล้วล่ะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พามาย้ายต้นหอมในถาดหลุม ง่ายๆเลยนะคะย้ายตอนไหนก็ได้อยากย้ายตอนไหนก็ได้มีเวลาปลูกตอนไหนได้หมดค่ะเอาไปย้ายในบ้านก็ยังได้เลยถ้าทำแบบนี้ ยกใส่ถาดโฟมยกใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปตั้งในบ้านแล้วเตรียมดินใส่กระถางไปตอนกลางคืนมียุงกัดเราก็ไม่ต้องมานั่งเลี้ยงยุงนะคะ เราก็เอาไปปลูกในบ้านได้เนี่ยค่ะสวยๆรดน้ำ ถ้าไม่รดน้ำก็ได้ค่ะดินมันชื้นแล้วเนาะเนี่ยค่ะได้สองกระถาง เขาสั่งสองกระถางเขาเอากระถางมาให้สองสองใบค่ะ ก็อย่างเงี้ยเขาคงถูกใจแน่เลยค่ะเจ๊จ๋าว่าเพราะเขาชอบผักเนาะ ต้นอาจจะไม่ค่อยตรงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเขาเอ็นหาแสงเดี๋ยวเขาก็จะตรงเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็พาปลูกก็มาพามาย้ายต้นหอม ในกระถางในถาดหลุมมาลงกระถางนะคะหรือจะเอาไปลงแปลงลงกระถางเล็กกระถางใหญ่ ได้หมดนะคะเดี๋ยวยายจ๋ามีกระถางที่เหลืออยู่อันนี้ยายจ๋าก็จะเอาไปลงกระถางของยายจ๋านะคะ กระถางยายจ๋าที่เตรียมดินไว้ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวยายจ๋าเอาไปลงนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเข้ามาติดตาม คลิปของยายจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ก็ ย่าจ๋าก็ดีใจค่ะมีคนคอมเมนต์มีคนติดตามมีอะไรก็ ติชมหรือว่าจะแนะนำอะไรย่าจ๋าก็ผ่านทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะถ้าเกิดว่า เอ่อมันมีประโยชน์ของให้เพื่อนๆเอาไปทำตามได้หลายคน แบบอย่างที่แบบว่าย้ายต้นปลูกต้นหอมไว้ในถาดหลุมอย่างเงี้ยค่ะพอเมื่อไหร่แล้วค่อยย้ายเขาอยู่ได้เป็นเดือนค่ะในเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาต้นเริ่มเหลืองมากเราก็รดน้ำหมัก ให้บางๆได้ค่ะก็จะมีสารอาหารมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะสวัสดีค่ะ